สวัสดีครับทุกคนวันนี้นะครับผมจะมารีวิวห้องนอนผมเองนะครับ เป็นห้องนอนผมเองที่ผมได้ทำกับพ่อสองคนนะครับช่วยกันทำด้วยงบ หนึ่งหมื่น บาทนะครับเรามาดูกันนะครับว่า หนึ่งหมื่น บาทเนี่ย ผมใช้อะไรไปบ้างนะครับ แล้วทำอะไรไปบ้างนะครับ มาดูกันเลยครับ เรามาดูภายในห้องกันนะครับ นี่นะครับภายในห้องครับ ถ้ายังไม่เปิดไฟจะมืดแบบนี้นะครับ นี่ครับไฟ นี่คือไฟซาลาเปานะครับดวงกลางสั่งจาก Shopee เหมือนกัน แล้วก็จะมีไฟดาวไลท์นะครับข้างๆสี่ดวง นี่ครับอย่างละสองดวง นี่นะครับ นี่ครับสภาพนอกห้องนะฮะ นี่นะครับรอบห้องนะครับ นี่นะครับ ผ้าม่านนี่ก็สั่งจาก Shopee นะครับราวผ้าม่านก็สั่งจาก Shopee เหมือนกัน ชุดผ้าปูที่นอน พร้อมผ้านวม เราสั่งจากเพจ Facebook ครับ นี่ครับ ผ้า ผ้าผืนนี้ก็สั่งจากเพจ Facebook เหมือนกัน ข้างหลังมีไฟด้วยนะครับ เดี๋ยวผมเปิดให้ดูนะครับ นี่ครับ เดี๋ยวรีวิวให้ดูเลย ผ้ามีไฟข้างหลังนะครับ นี่ครับ ผ้าเป็นแบบนี้นะครับ นี่ก็เป็นสภาพโดยรวมภายในห้องนะครับ นี่ครับ ขอบคุณทุกคนนะครับ ที่เข้ามาดูกันด้วยกันนะครับ ขอบคุณมากๆเลยนะครับ เราก็มาสรุปค่าใช้จ่ายทั้งหมดนะครับ และอุปกรณ์ที่เราใช้ไปนะครับ ก็มีบานประตูครับ ห้าร้อยเก้าสิบ บาท มันมีให้เลือกครับหลายราคา ราคาแพงๆกว่านี้ก็มีครับ แต่ผมใช้ราคานี้ครับ เพราะว่าไม่ได้ใช้ดีอะไรมากมาย แบบ ห้าร้อยเก้าสิบ นี่ก็โอเคแล้วครับ แบบที่เห็นนะครับ วงกบประตูครับ เก้าร้อยเก้าสิบ มีถูกกว่านี้ครับ เจ็ดร้อย เท่าไหร่นี่นะครับ แต่มันไม่แข็งแรงครับ มันเบามาก ไม้ไม่หนาครับ มันไม่เหมือนไม้แดงครับ สีรองพื้นครับ ที โอ เอ ห้าร้อยห้าสิบ บาท หนึ่งแกลลอนนะครับ เป็นรองพื้นสีขาว แล้วก็สีจริง ที โอ เอ สีขาวเหมือนกันครับ ห้าร้อยเก้าสิบ ใช้สองแกลลอน ทีแรกครับ ใช้หนึ่งแกลลอนแล้วมันไม่พอครับ มันแบบทับสีโป๊ ปูนโป๊ไม่สนิทอ่ะ มันยังเห็นปูนโป๊ชัดอยู่ ต้องทาหลายรอบ เริ่มซื้อเพิ่มหนึ่งแกลลอนครับ สีดำทาไม้ครับ หนึ่งกระป๋องครับ หนึ่งร้อยห้าสิบ บาท ไว้ทาวงกบประตูกับวงกบหน้าต่างนะครับ แบบที่เห็น สีขาวทาไม้ครับ หนึ่งร้อยสิบ บาท หนึ่งกระป๋อง มันมีเสาไม้สองเสาครับ ก็เลยต้องใช้สีน้ำทา ไม่ไม่เนียนเลยต้องใช้สีน้ำมันทาครับ บานพับครับ สามอันสี่สิบบาท บัคบกสวิกนะครับ สองร้อยครับ ชุดไฟที่สั่งจาก Shopee ครับ รวมทั้งไฟซาลาเปาตรงกลาง แล้วก็ดาวไลท์ข้างๆสี่ดวงเนี่ย ดวงละสามสิบห้าบาท รวมค่าส่งด้วย สองร้อยเก้าสิบหก บาทครับ แผ่นสมาร์ทบอร์ด หก มิลนะครับ ราคา หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า บาท ใช้ สิบ แผ่น และแผ่นสมาร์ทบอร์ด สี่ มิลนะครับ ราคา หนึ่งร้อยสิบห้า บาท ใช้ สี่ แผ่น หก มิลเนี่ยเราใช้เป็นผนังด้านข้างนะครับ กูนอกกูใน ส่วน สี่ มิลเราใช้เป็น เป็นฝ้าครับ เป็นผนังฝ้าข้างบน มันมีให้เลือกหลายยี่ห้อมากเลยครับ สมาร์ทบอร์ดเนี่ย มันมีทั้ง เอส ซี จี Viva Board และของเหล็กอีก สองสาม อย่างนะครับ ถ้า เอส ซี จี ก็ราคาแพงหน่อย ที่ผมใช้สมาร์ทบอร์ดเพราะว่าบ้านผมมีปลวกครับ ปลวกเยอะ ก็เลยใช้ที่ปลวกไม่กินครับ ถ้าใช้ยิปซัมเนี่ยปลวกมันจะกินครับ ผมเลยไม่ใช้ยิปซัม เหล็กกล่องนะครับที่ใช้ก็ หนึ่ง นิ้วคูณสอง นิ้วครับ ราคา สองร้อยห้า บาท สิบ เส้น ใช้เหล็กกล่องเพราะว่ามันใช้แล้วมันแข็งแรงครับ มันทนทานกว่า ที่แรกจะใช้ตัว C แหละ พ่อบอกว่าไม่เอาเหล็กกล่องไปเลยทนทานกว่า ผ้าแต่งห้องนะครับ พร้อมไฟก็ราคา สามร้อยเก้าสิบ บาท อันนี้สั่งทาง Facebook เอานะครับ ชุดผ้าปูที่นอน หก ฟุตนะครับ ราคา สามร้อยแปดสิบเก้า บาท มีผ้านวมผ้าปู ปลอกหมอน สอง ใบ ปลอกหมอนข้าง สอง ใบนะครับ และเสื่อน้ำมันหนา ศูนย์จุดสาม มิล หน้ากว้าง หนึ่งจุดเจ็ดห้า ยาว หก เมตรเนี่ย ราคา สามร้อยเจ็ดสิบแปด บาทนะครับ สั่งไปจาก Shopee รวมส่งแล้ว ผ้าม่านนะครับ ราคา หนึ่งร้อยห้าสิบแปด บาท รวมส่งจาก Shopee ราวผ้าม่านนะครับ สองร้อยยี่สิบเจ็ด บาท รวมส่งแล้วจาก Shopee และหมอนหนุนหัว สอง ใบครับ และหมอนข้าง สอง ใบ ราคา สามร้อยห้าสิบแปด บาทนะครับ ทั้งหมดเลยนะครับ ที่ผมพูดไปนี่คืองบ หนึ่งหมื่น บาท แต่ผมใช้เกินมา หนึ่งร้อยสี่สิบหก บาทนะครับ เกินมานิดหน่อยนะครับ เนี่ยแหละครับ ทั้งหมดที่ทำไปในห้องนี้ครับ ที่เห็นกันไปนะครับ ขอบคุณทุกคนที่ติดตามรับฟังมากเลยนะครับ ขอบคุณครับ